มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุรินทร์ รับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับปริญญาตรี และระบบพรีดีกรี ในหลักสูตรต่างๆ ดังนี้ หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานิติศาสตร์ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการ หลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต กลุ่มวิชาเอกบริหารรัฐกิจ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานิเทศศาสตร์ และสื่อดิจิทัล วุฒิม สาม และ ปวช ก็สามารถสมัครเรียนรามคำแหงได้ กับเหตุผลร้อยแปดพันเก้า ทำไมต้องเลือกเรียนกับรามคำแหง เพราะเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐที่มีค่าหน่วยกิตถูกที่สุด เพียงหน่วยกิตละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น จบม สาม สมัครเรียนระบบพรีดีกรี เก็บหน่วยกิตไว้เทียบโอนเมื่อจบม หก หรือ ปวช ทำให้จบเร็วกว่าระบบปกติ ไม่จำกัดเกรดผู้สมัครเข้าศึกษา จบปริญญาหรืออนุปริญญาสามารถเทียบโอนหน่วยกิตได้ มีกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา และกองทุนอื่นๆมอบให้ ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดวัย ไม่จำกัดอาชีพ จัดสอบเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตที่เว็บไซต์ ไอ รีจิส สอง ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สมัครด้วยตนเอง ณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุรินทร์ ตั้งแต่บัดนี้ถึง สิบหก พฤศจิกายนศกนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ สี่ สี่ ห้า ห้า แปด เก้า หนึ่ง แปด เก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สุรินทร์ ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ก้าวแห่งความสำเร็จ เริ่มได้ที่รามคำแหง